สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมารีวิวรอกสลิงไฟฟ้าของยี่ห้อโตโย่นะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น พี เอ สองร้อย อุปกรณ์ที่มาในกล่องนะครับ ก็จะมีตัวรอกนะครับ แล้วก็จะเป็นตะขอคู่ตัวแขวนรอกน็อตแถมมาให้ไว้สำหรับยึด ตัวนี้กำลังไฟอยู่ที่ ห้าร้อยสิบ วัตต์นะครับ ความยาวของสลิงอยู่ที่ ยี่สิบ เมตร ส่วนความโตของสลิงอยู่ที่ สาม มิลนะครับ ตัวนี้จะเป็นสวิตช์ safety นะครับ เพื่อป้องกันเวลาเรากดไปโดนนะครับ มันก็จะไม่ทำงานนะครับ เราต้องหมุนปุ่มนี้นะครับ ตามเข็มนาฬิกา พอมันเด้งขึ้นแล้วเรากดทำงานเนี่ย มันก็จะทำงาน รอกตัวนี้จะมีความยาวสลิงอยู่ที่ ยี่สิบ เมตรนะครับ ถ้าเป็นตะขอเดี่ยวระยะยกของมันเนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบ เมตรเต็มนะครับ แต่มันจะยกได้แค่ หนึ่งร้อย กิโล นี่นะครับ ถ้าใช้เป็นตะขอเดี่ยวก็จะได้ในเรื่องของความเร็วนะครับ แล้วก็สลิงเนี่ยก็จะได้อยู่ที่ ยี่สิบ เมตรนะครับ ในการทำงาน แต่ถ้าคุณลูกค้าจะยกน้ำหนักอยู่ที่ สองร้อย กิโลเนี่ย ก็คือมันจะมีตัวนี้แถมเข้ามาในชุดอยู่แล้วนะครับ ก็คือจะเป็นตะขอคู่นะครับ พอเราเปลี่ยนเป็นตะขอคู่แล้ว ระยะในการยกจะเหลืออยู่ที่ สิบ เมตร แต่จะสามารถรับน้ำหนักได้อยู่ที่ สองร้อย กิโล รอกตัวนี้จะทำงานได้สองแบบ แล้วแต่ลักษณะการใช้งานของคุณลูกค้านะครับ